สวัสดีค่ะทุกคน เคยสงสัยกันไหมว่าตายแล้วไปไหน คำถามเนี้ยมันจะมีกันอยู่ ทุกคนแหละ แต่บางทีเราก็ไม่อยากจะสนใจ เพราะเรากลัวบ้าง เรามีภาระหน้าที่บ้าง เรามีหน้าที่การงานที่ต้องทำก็เลยเอาไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่ต้องรู้ก็ได้ แต่ พอ มันมาถึง วันหนึ่ง วันหนึ่งทั้งๆที่เราเตรียมตัวไว้แล้วนะ มีบุคคลอันเป็นที่รักเราเสียชีวิตจากไป ไอเนี้ย มันก็ต้องกลับมาถามอีก ไม่ได้ถามเพื่อตัวเองแล้วนะ คือมีความคิดถึง มีความคิดถึงบุคคลผู้จากไป ก็จะเฝ้าถามว่า ตายแล้วเขาไปไหน เขาไปอยู่ที่ไหน เขาไปอยู่ภพภูมิที่ดีไหม เราจะชอบให้คำอวยพรว่า ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่มันไปได้จริงหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่รู้กับผู้ไปเหมือนกัน ย้อนไปอีกตอนที่ป้อมเด็กๆ คือประมาณ6ขวบ มีโอกาสได้ฟังพันเอกเสนาะจินตรัตน์ ท่านตายแล้วฟื้น ตายแล้วฟื้น2ครั้ง แล้วก็กลับมาเล่าให้ฟัง พอฟังจบ ก็เริ่ม มีความกลัว กลัวว่าถ้าตายไปแล้วจะไม่มีอะไรกิน แต่มันเป็นการเตรียมตัวที่เราจะเป็นผู้ตายเอง เราไม่ได้เตรียมตัวในฐานะที่เราจะเป็นผู้อยู่ข้างหลังของบุคคลอันเป็นที่รักที่ตายจากเราไป พันเอกเสนาะจินตรัตน์เนี่ยสามารถไปหาฟังได้นะคะ ตอนนี้ใน YouTube มียังเห็นอยู่ สมัยก่อนนะมันเป็นเทปคาสเซ็ต โอ้โห นั่งฟังกัน ฟังกันทั้งบ้านน่ะ แล้วทีนี้พอเราได้ฟัง เราก็เปลี่ยนวิถีชีวิต กลัวไม่มีอะไรจะกินก่อนตอนตายก็ เริ่มเป็นเด็กที่ใส่บาตรพระใส่ข้าวเปล่าเนาะสมัยก่อนคนอีสานจะไม่มีอะไรนอกจากกระติบข้าว ก่อนจะไปโรงเรียนต้องมาใส่บาตรก่อน ทำอย่างนั้นเป็นประจำ จน วันหนึ่ง มีโอกาส ให้พี่ชายฟัง พอไปอยู่กรุงเทพเนาะไปอยู่กับพี่ชายนี่แหละ ก็เลย บอกพี่เตี้ย พี่ลองฟังดู เพราะว่าเราไปเจอเขาขายพันเอกเสนาะ ขายเป็นเทปคาสเซ็ตมือสองนะ เราก็อยากจะให้พี่ชายเราฟัง ตอนนั้นเทปคาสเซ็ตมันก็ยังพอเปิดได้อยู่ ก็เลยให้พี่เตี้ยฟัง พอพี่เตี้ยฟัง คราวนี้เขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกัน คือพอฟังแล้วเราเริ่มมีความกลัวเริ่มอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต พี่ชายเขาก็ จะเริ่มรักษาศีลห้า คือการทำความดีหรือทำอะไรสักอย่าง พอมีสิ่งหนึ่ง พอเราเริ่มทำสิ่งหนึ่งแล้วมันจะกระตุ้นให้เราอยากทำในสิ่งถัดๆไปที่จิตเรารู้สึกว่ามันดี ก็จะอยากทำ พี่ชายเขาก็จะเริ่มรักษาศีล ไอ้ข้อแรกเลยที่เขาทำคือเขาเลิกกินเบียร์ คือเหล้าบุหรี่เขาไม่กินอยู่แล้ว แต่เขาจะมีกินเบียร์ช่วงหน้าเทศกาลเขาจะกิน พอเสร็จจากนั้นแล้วเขาคือเลิกเด็ดขาด เขาสวดมนต์ ความเป็นพี่เป็นน้องเนาะพอเราทำอะไรเราก็แนะนำไปบอกว่าพี่สวดชินบัญชรไหม นี่สวดตั้งแต่ม.1 กว่าจะได้ก็ปีนึงพี่ลองสวดดู เขาเป็นคนที่รีบนะเขาก็สวด เขาบอกว่าจะ สวดให้ได้กับปากในวันเดียวเขาก็นั่งสวดปรากฏว่าเขาได้2 วัน2 วันเขาได้กับปากทั้งที่เราเป็นปีกว่าที่เราจะได้ คือจิตใจเขาเป็นคนรีบเราไม่รู้ว่าเขาจะรีบอะไรนักหนาจนกว่ามาถึงวันเนี้ยที่เขาเสียชีวิตไปเรารู้แล้วว่าสาเหตุที่เขารีบ มันเพราะอะไร ดวงจิตเขาคงรู้ว่าเขาจะอายุสั้น คือต้องรีบทำความดีให้มันถึงที่สุด เพราะเขาบอกว่า เคยคุยกันในบ้านนะเขาบอกว่าถ้าเกิด ตายไปศีลห้าได้ไม่ครบเนี่ยถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ถามว่าไปทำความดีอะไรมาบ้างไม่มีอะไรตอบเขานี่ตกนรกแน่นอนเขาก็เลยต้องเตรียมตัวที่จะไม่ให้ตัวเองตกนรก ถามว่าภพภูมิที่เขาไปมันดีไหม พันเอก เสนาะจินตรัตน์นี่เล่าว่า ถ้าเราตายแล้วร่างกายที่มันหลุดออกจากร่างอ่ะ มันมีสภาพเป็นเนื้อหนังมังสาหรือสีสันที่เหมือนความเป็นมนุษย์มากๆนี่คือถือว่ากรรมเรายังหนักอยู่แต่ถ้ากรรมดีเยอะๆขึ้นมาก็คือร่างที่เห็นมันจะเป็นสี ขาวขาวขุ่นขึ้นไปเรื่อยๆออกแนวขาวออกแนวหมอกแล้วสุดท้ายที่เป็นสีก็คือไม่มีสี ไม่มีรูปร่างมีแต่เสียงมีแต่ดวงจิต อันนี้คือบุญเยอะจะเป็นพวก พระ คือถ้าท่าน พันเอกเสนาะจินตรัตน์นี่ไปแล้วไปเจอในสวรรค์ชั้นที่มีพระอยู่จะมีแต่เสียงสวดมนต์แต่จะไม่เห็นพระเลย ตรงเนี้ย พอฟังแล้ว มีความรู้สึกว่าพี่ชายเราไปดีมากๆเพราะว่า หลานฝันนะ หลานฝัน คือฝันไม่เคยเห็นเขาเลยเห็นแต่หมอกขาวๆแล้วก็ได้ยินเสียง คือเรารับรู้แค่นี้เพราะว่ามันไม่สามารถเคอรี่มันไม่สามารถโทรศัพท์หากันได้มันมีเพียงความหวังเดียวว่าถ้าเราฝัน แล้วสื่อกันได้อะมันพอจะไปได้มันเจอกันได้ในความฝันไงก็เลยพยายามที่จะนอนเพื่อให้ได้ฝันแต่จริงๆแล้วไม่นะ เขาไม่ได้มาเขาไปภพภูมิของเขาแล้วเขาพูดได้แค่นี้สิ่งที่ติดตัวไปก็คือเป็นคุณความดีที่พี่เขาทำ เพราะเขาจะไม่ เขาไม่กินเนื้อ คือปวารณาตัวเองอะเนื้อหมูไก่อะไรพวกนี้หรือกินอะไรที่มันเป็นๆแล้วเขาก็ไม่ยอมฆ่าอะไรตั้งแต่เด็ก กันไปใส่เบ็ดเหมือนวิถีชีวิตของเด็กทั่วๆไปที่เคยทำตอนเด็กๆเขาก็จะทำไม่ค่อยขึ้นถ้าหากต้องฆ่าอะไรไปหาปลานี่ก็ไม่ได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาได้มาตัวเดียวสองตัวพอได้กินซึ่งมันไม่เอื้อสำหรับการทำบาปของเขาเลยมันเอื้อสำหรับ การเจริญพัฒนาทางจิตของเขายิ่งยิ่งขึ้น ก็เลย พอเขาเสีย ถ้าเราดูหนังผี มันก็จะมีนั่นนี่นู่นรูปร่างที่น่าเกลียดน่ากลัว แต่นี่คือชีวิตจริงที่บุคคลอันเป็นที่รักเขาจากไป ไปแล้วไปรับจริงๆไม่เห็นไม่มี หมาสักตัวยังไม่หอนกุกกุกกักกักในบ้านยังไม่มีเลย มีเหมือนกันวันแรกๆที่ไปแล้วก็คือมาแวบเดียวเหมือนมาให้เจอในฝันแวบ ไม่มีพูดไม่มีคุยนั่นอาจจะเป็นการลาแล้วหลังจากนั้น ก็ไม่เคยมี คำว่าไปแล้วไปรับมันอยู่ตรงนี้ ความอุ่นใจของคนที่อยู่ข้างหลังก็คือ พี่น่าจะไปดี มากๆแต่ก่อนที่พี่จะเสียคืน ก่อนเช้าอ่ะตอนเช้าก่อนที่พี่จะเสียพ่อเขาฝัน พ่อฝันว่าเขามาชวน เขาบอกพ่อผมเหนื่อยจังไปพักด้วยกันไหมเขาใช้คำว่าพักนะ ไปพักด้วยกันไหม พ่อบอกว่าอุ้ยยังไปไม่ได้หรอกเดี๋ยวปลูกกล้วยให้น้องอยู่แค่นั้นน่ะพ่อก็สะดุ้งตื่นแล้วพอเที่ยงของวันนั้น ก็ได้ข่าวว่าพี่เขาเสีย เขาใช้คำว่าพักเพราะว่าในพุทธศาสนาจริงๆอ่ะ ทุกคน ไม่สามารถที่จะ ไปโดยที่ไม่กลับมา ไม่ได้ คือทุกคนต้องเดินทางให้ถึงนิพพานกันอยู่แล้ว คุณจะเดินเร็วเดินช้าคุณก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นถ้าคุณไม่หลงทางคุณมีเป้าหมายเอาคุณมาทางธรรมโดยตรงอย่างเงี้ย ก็คือไม่เป็นไร เราสามารถไปถึงที่นั่นได้แต่จิตพี่ชายเขามุ่งมั่นอยู่แล้ว เขามุ่งมั่นที่จะไปทางนี้อยู่แล้วก็คือการรักษาศีลห้าก็เพื่อไม่ให้ตัวเองจะตกนรกเพราะว่าถ้าตกนรกไปแล้วกลับขึ้นมาอีกทีเนี่ยมันนานมาก นานมากกว่าคุณจะไปต่อได้อีก เพราะงั้นในเมื่อเขาใช้คำว่าพักคืออาจจะไปแป๊บเดียวจะกลับมาในรูปเวียนว่ายตายเกิดอยู่กับใครเราก็ไม่รู้แล้วแต่ดวงจิตเขา อาจถ้ากลับมาแล้วมันกรรมเกี่ยวพันอาจจะได้เจอกันอีก เขาอาจจะอยู่มองเราด้วยความรู้สึกว่าโอ้รักคนคนนี้จัง อยากอยู่ใกล้คนคนนี้จังแต่เขาจะจำเรื่องราวไม่ได้ การที่เขาจากไป ผู้ตายเนี่ยจากไปคนเดียวนะ จากไปคนเดียวแล้วเขาก็อาจจะร้องไห้ ไปคนเดียวโดยที่ไม่มีเพื่อนปลอบใจ แต่คนข้างหลังเราร้องไห้เรามีเพื่อน มีคนนั้นคนนี้มาแสดงความเสียใจมาให้คุย ข้อเสียก็คือเนี่ยในคิดในสภาพตอนเป็นคนนะ คือเขาไปแล้วเขามีเพื่อนมันคงจะเหงามาก แล้วก็คิดถึงเราอะ ความเหงาทีนี้พอเขาไปเสร็จแล้ว เขาสามารถลืมเราได้นะถ้าเกิดว่าเขาจะเริ่มภพภูมิใหม่เขาลืมเราได้แต่เราผู้อยู่ ที่เรายังไม่ตายเราก็ยังจำเขาไปตลอดชีวิตบางวันเรานั่งทำงานอยู่อาจจะคิดถึงหนักๆเข้าก็ร้องไห้ เพื่อให้ความรู้สึกภายในมันระบาย ถ้าไม่ร้องนี่คือแย่ เพราะคนคนหนึ่งหายไปยังไงมันต้องคิดถึง ครอบครัวใครที่บุคคลนั้นเป็นที่รักจากไปก็คงจะความรู้สึกเดียวกันเพราะว่ามันไม่มีใครที่ไม่เจอแบบนี้แต่เชื่อไหมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เรา ทำใจยากมาก โดยเฉพาะ พี่น้องอย่างครอบครัวเราที่มันสนิทกัน มันอยู่นานกันไปมากเลยอะเพราะว่ากว่าจะแยกตัวแต่งงานนี่ก็ คืออยู่ด้วยกันเกินครึ่งชีวิตไง และความสนิทมันยังคงอยู่แล้วมาจากไปแบบนี้มันก็ คิดถึง อยากจะเล่าเก็บไว้เผื่อลูกหลานมาฟัง เพราะว่าบางที memory โทรศัพท์เรามันก็รับไม่ได้พอโทรศัพท์หายทีนี้ก็ไม่เจอเรื่องอะไรแล้ว ตายแล้วไปไหน เราก็สร้างได้พยายามที่จะสร้างว่าให้ตัวเองได้ไปในที่ที่ดี ทุกวันนี้ธรรมะมันง่ายมาก ที่จะฟัง เราก็ได้แต่เลือกพิจารณาเอาว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอม อันไหนงมงายอันไหนธรรมะแท้ แต่สำหรับ ป้อมนะ ธรรมะแท้ๆมันไม่เสียตังค์ คิดเดี๋ยวนี้ทำเดี๋ยวนี้มันก็เป็นสุขเดี๋ยวนี้สิ่งที่เสียตังค์มันก็จะตามมาภายหลังในกรณีที่เราอยากได้บุญบารมีอยากได้ทานบารมีอยากได้เราก็จะไปเลือกกันทำกันเองทีหลังแต่ตัวธรรมะแท้ๆมันไม่เสียตังค์ คุยได้รู้สึกได้มันเป็นสิ่งธรรมดาที่เกิดขึ้นในจิตใจอย่าง พี่ชายเสียชีวิตเนี่ย เขาเป็นผู้เสียสละเข้าไปก่อน พอมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนผู้ที่อยู่ข้างหลังรู้สึกว่าเราต้องให้อภัยเราต้องอโหสิกรรม ให้กับใครสักคนให้ใครก็ได้กับคนที่เราเกลียดที่นั่งข้างๆจิตใจมันจะอ่อนลง มันจะไม่เหมือนตอนที่เราดิ้นรนแล้วอยู่กันครบ แล้วทีนี้คนก็จะเริ่มรักกันมากขึ้น ผู้จากไปก็เลยเป็นผู้เสียสละที่เราคิดถึงเพราะว่าถ้าเป็นบุคคลอื่น ตายไปให้เราเจ็บปวดแบบเนี้ย มันก็ไม่รู้สึก เราอาจจะรู้ว่าเพื่อนเสียใจนะเดินไปปลอบ แต่มันไม่สู้ที่เรามาเจอของจริง ถ้าเจอของจริงนี่คือธรรมะโดยเฉพาะหัวใจแม่ แม่เป็นบุคคลที่น่าสงสารมากที่ลูกเสียชีวิตไปก่อน หัวใจน้องก็จะอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นความเสียใจของแต่ละคนเสียใจเหมือนกัน เทียบกันไม่ได้แล้วทุกคนก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันเพราะว่าเราอยู่ในบทของผู้ที่อยู่ข้างหลังเราจะเล่นผิดบทก็ไม่ได้ จะบอกว่าขอตายแทนได้ไหมอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เพราะคนที่จากไปเขาก็เลือกแล้วว่าเขาจะไปแบบนี้ มันก็เลย ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลคนที่อยู่ด้วยกันให้มีความสุขหลังจากที่พี่ชายจากไปขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะสวัสดีค่ะ